ชาว YouTube ทุกคนสวัสดี AI สวัสดีพี่อยู่เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome to my home Duangduean thank you ขอบคุณเด้อคุณดาวมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนขึ้นบ้านนี้ก่อนป้าเดือนบ่ได้ขึ้นโดนนะแต่เช้ามาบ่ทันได้ขึ้นจักเที่ยขึ้นบ้านนี้ก่อน ไปคอมเมนต์อันนี้คือบ่ได้เนาะเกิดอิหยังขึ้นคอมเมนต์พระอาจารย์บ่ได้พระอาจารย์ทำไมคอมเมนต์ไม่ได้ เอาก้มลงแน่ก็อยากนอน ผ้าแห้งหลายอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ เอาค่ะกลายเป็นครับ สวัสดีค่ะที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ Hello everyone for watching thank you so much ขอบคุณเด้อคุณดาวเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆเฮ็ดให้ไหลอย่าเข้า โอ้ยแดดคือหยังมึงแดดแจ่มแจ่มพี่น้องแดดแจ่มโพดเลยเอาว่าสิกดตุ๊กตานั่นน่ะกดตุ๊กตาห้องให้ไปตุ๊กตาให้ไป อันนี้ก็ขึ้นยาวตั้งแต่เช้าพู้นล่ะสวัสดีค่ะ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ่มีเวลาได้ขึ้นไลฟ์มีแต่เวียกกับเวียกพี่เบิ่งเสื้อผ้ากองเต็มอยู่เพีย รีดเสื้อผ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยนายได้เรียนเสื้อผ้ากองโจโก้อยู่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจ3 ล้านดวงใจ4 ล้านดวงใจ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเจ้านายเขามาเพิ่นไปกินข้าวนอกบ้านมันพากันเข้ามาเนาะเข้ามาแล้วบัดนี้ก็สิรีดผ้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยรีดผ้าก่อนรีดผ้ารีดแพรก่อน เอ้ย รีดผ้าก่อน เดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปหันไปทางอัน แดด แดดมันแดดคัก แต่ว่าสิให้เบิ่งทางพี้ดอก อันนี้ จอมันค่อยบ่คือกันปานใด สวัสดีค่ะ 7 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้ 7 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย ยากเวียกหลาย พี่น้องเป็นแม่บ้านเขา แล่นเฮ็ดเวียกให้เขาเจ้า แล่นเฮ็ดเวียกบ่ได้อยู่ บ่ได้เซาจักเทื่อเลย บ่ค่อยมีเวลาฮอดสิเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ไปก็บ่ได้ เขาใช้เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ด เราเป็นแม่บ้านเขา บ่ได้มีเวลาปานใด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ลางเทื่อขึ้นบ่ตรงเวลาดอก เอาแต่ความสะดวกเจ้าของ บ่ได้ตาม
ใครดึงปลั๊กตู้เย็นออกป่ะ
ไม่ได้ดึง
มีอะไรป่ะต้องดึงออก
เออ ฉันไม่ได้ดึง เออ ฉันไม่เคยดึงเลย ไม่เคยไปยุ่งเลย เออ ฉันไม่เคยไปยุ่งหรอก ไปดึง ไปที่ไปหูนำ บ่ฮู้เรื่องนำเลย บ่ได้ไปเฮ็ด บ่ได้ไปยุ่งตู้เย็นเขาเลย สวัสดีค่ะ